มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝนถล่มหนักอ่วมอีกจังหวัด น้ำไหลท่วมถนนสัญจรลำบาก สำหรับสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมหลายจังหวัดทางภาคใต้ หลายพื้นที่น้ำไหลท่วม ชาวบ้านเดือดร้อนต้องอพยพหนีน้ำนะคะ ล่าสุดเลยค่ะวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสงขลา มีรายงานหลังจากฝนตกสะสมต่อเนื่องมาถึง สอง วัน ทำให้เกิดน้ำท่วมเส้นทางในหลายอำเภอของจังหวัดนะคะ น้ำได้ท่วมทางถนนหลายจุดส่งผลให้การจราจรสัญจรลำบาก รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้นะคะ จนต้องปิดเส้นทางบางเส้นทางค่ะ โดยได้มีการโพสต์ภาพสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ พร้อมข้อความระบุว่าฝนเทกระหน่ำพื้นที่หาดใหญ่สงขลา น้ำท่วมเส้นทางหาดใหญ่สายเก่าโดยเฉพาะบริเวณห้าแยกน้ำกระจาย น้ำท่วมเส้นทางการจราจรติดขัดมาก แนะนำโปรดเลี่ยงเส้นทาง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ท่วมอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ฝนถล่มหนักน้ำไหลท่วมถนนสัญจรลำบาก ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ